เกมเลยเจ้าฟอร์ดผมโดนของเขาแล้วไม่ใช่ของเขมรนะ <laughs> แปะอ้วนการยางครับที่อำเภอปราสาท ไป โดนอะไรไม่รู้นะถอดแล้วเมื่อกี้ อู้นี่ยางเอาไปทำบังเกอร์หน่อยแน่เนี่ย ป้า ขอยางไปทำบังเกอร์หน่อย
แก่ แกเนี่ยก็นั่งอยู่ที่โต๊ะ
มียางทำบังเกอร์ไหม
แก่รู้
ไหน
นี่ไงก็นั่งอยู่โต๊ะโอเค
โอ้นี่ถอดแล้ว
ทางเขาแก่ของเขาแก่ป้า บอกไม่ได้หรอก
อ๋อ
เขาแก่ป้าไม่ยาก
เนี่ยมัน
โดนอะไรป๋าโดนอะไรครับ
ฮะ
โดนอะไรครับ
ก็เมื่อกี้เนี่ยลุง
ไรรุ่นเมื่อกี้น่ะ
ไหนอยู่ไหน
ตะปูเมื่อกี้เนี่ย
เออถ่ายดูดิ
อ้าวหายไปไหน
โดนมันอยู่แถวนี้ไปไหนล่ะ
แวะใช้บริการครับนี่แปะอ้วนการยาง
ใช่หัว
ต้องปะร้อนครับ แผลใหญ่ครับ ใครที่ยางตรงยางแตกนะก็ ก่อนไฟแดงนะ แวะได้นะถ้ามาจากสุรินทร์ ถ้ามาจากสุรินทร์ก็อยู่ซ้ายมือเลยตลาดมานิดหน่อยครับ เลยตลาดมานิดหน่อยนะครับถ้าใครยางแตกมาจากนู่นนะ ใครยางแตกมาจากนู่นเลยตลาดมานิดหน่อยก็นี่ก่อนไฟแดงนะ เนี่ยก่อนร้านวัสดุก่อสร้าง นี่ครับ จะมีร้านยางอยู่ตรงนี้ร้านหนึ่งนี่ครับ อยู่ลึกเลยนี่ ไปอ้วนการยาง โอ้
รีวิวเลย
รูโดนรูใหญ่ไปเลยเหรอ ป้านี่เบอร์อะไรนี่น็อตเบอร์อะไรนี่อู้ มันแทงได้ไงน็อตอย่างงี้มันไม่แหลมดิล่ะ
ไม่แหลมยังหัวเนาะ
มันเหยียบยังไงไอ้ป้าสาธิตให้ดูหน่อยมันทำไมมันเหยียบทะลุเลยเนี่ย
สมมตินายวิ่งมาเนาะ อย่างงี้มาตั้งแล้วไปเหยียบปลายมันมันก็ตั้ง
อ๋อเหยียบปลาย
มันก็ตั้งขึ้นมันก็ทิ่มเลยแหละ
ทิ่มเลยนะโอ้ย
มาบทเรียนราคาแพง
เอาผมให้ไว้ช่างกิโลขายไป <laughs> ต้องปะแบบไหนครับป้าเนี่ย
ปะร้อน
ปะร้อนโอ้
นู่นน่ะตากำลังปะ
ปะร้อนคือปะไอ้กลางแดดเหรอ แมวแมว
ร้อนแหม
<laughs> เล่นมุกซะหน่อย
แดดมันมีแดดตรงไหนให้ปะ
โอ้ป้าอายุเท่าไหร่แล้วนี่
16
โอ้16 ปีแล้วอ่ะ อ๋อ16 ปี
ไม่ใช่เหลืออีก16 ปี
อ๋อเหลืออีก16 ปี นี่
ย่อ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 
<laughs> ปะร้อน หยอกหยอกเด้อถ้าปะเย็นก็ปะห้องแอร์เนาะ
เออไปเอาแม่เลยกิน
ว่ากันไป ไอ้แม็กนี้เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะ แม็กใหม่เลยเนี่ย อันนั้นก็ยางใหม่ด้วยนะ นี่กาวร้อนไปปะร้อน เพิ่มความร้อน ถ้าแทงไงเป็นเส้นๆมันไม่อยู่หรอ ไม่อยู่
ไม่อยู่รูใหญ่
รูใหญ่
เป็น
นี่ครับ ปะร้อนก็เรียกปะร้อน รูละ น่าจะ300ครับ ยางหนาหนาแม่งจิ้มทะลุเลยนี่ยางใหม่นะนี่ น่าจะ จิ้มมาจากอู่ชายใหญ่แน่นอนเลย นี่รถป๋า RC 100ใช่ไหมนี่ RC 100ป่ะ
ครับ
โอ้หล่อเลยเนาะ สุดยอดเลย นี่แหละเป็นรถที่ผมขับเป็นครั้งแรกเลย RC 100
นั่นแหละซื้อต่อจากเขา
ซื้อต่อมาเท่าไหร่
12,000
12,000โอ้สภาพแบบ สภาพดีมากเลยเนี่ย
เทปอะไรมีหมดทุกอย่างล่ะ
ฮะ
พวกเล่มอะไรมีหมด
เนี่ยนะ
เออ
โอ้
ที่ซื้อต่อจากโอเคน่ะ
แขวนผ้าอะไรป๋าน่ะ
ผู้หง
หลวงปู่หงส์วะ ไปป๋าต้องไปทิพไอ้น้ำไม่อาบ ไปตามเมืองทม
อ๋อ
27เนี่ยนะ <laughs> นี่สภาพสวยมากเนี่ยเบาะอู้ดูครับนี่
เอาไปแดงยอดเลยอ่ะ ก็มันมีมือตาด้วยอะไร
ในป๋าขอฟังเสียงหน่อยป๋าฟังเสียงได้ไหม
อุ้ยอายเสียงไม่ดี
เสียงเดิมบ่
โอ้มันรั่ว
เสียงเดิมบ่นี่
เดิมๆแหละ
โอ้หายากนะนี่ ขายต่อป่ะ
โอ้โห ก็ขอซื้อหลายคนเลยไม่ได้ขาย
นะ
ถ้าคุณราคาดีเนี่ย10,000 กว่าบาทให้กำไร้ไม่เอา
โอ สตาร์ทมือป่ะนี่
ตามมือเนี่ยแต่ไอ้นี่มันเสียแล้ว
อ๋อ
เปลี่ยนก็มีอะไรมีใส่ปกเป็กตัวเดียวข้างล่างแล้วก็ใส่กุญแจอีกตัวนึงก็ตัดปั๊บ
นี่เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะสตาร์ทมือนี่ใช้มือสตาร์ทนี่
ไม่
อ๋อกดอยู่นี่วะ
ครับ
นี่นะตรงนี้นะ
อะไรไอ้นั่นเสียแล้ว
โอ้ผมนึกว่าสตาร์ทอย่างนี้โอ้ยตายแล้วสตาร์ทมือเนาะ
ไอ้กระจาดจีนก็ได้ทุบก็ได้
นี่ นี่แหละผมจะเล่าวีรกรรมให้นะ ผมขับ RC คันนี้ไปโรงเรียนครับ
มีเขา
ผมเพิ่งขับเป็นครั้งแรก บังเอิญผมไปตกหลุม ขับรถตกหลุมมือผมอ่ะ มันบิดไปเลย สมัยผมขับแรกๆอ่ะ
<laughs>
มันพบมันตกหลุมปุ๊บมือผมบิดอย่างนี้เลยโอ้นู่นเข้าไปข้างในเลยอะดีนะรถไม่เสีย
โอ้ผมตกลงตรงนู้น
<laughs>
ตอนข้างชลประทานไอ้โทแตกใช่ไหม
เนี่ย เออ
หัดขี่ใหม่ๆไม่รู้เรื่องนกลุกหัวทิ่มไปโอ้ยกรถอันนี้ขึ้น
ครับ เออ อันนี้เรื่องจริงเลยตอนนั้นอ่ะผมเรียนอยู่มัธยมม.1เลย นี่แหละตกหลุม รถมันตกหลุมเนาะเพิ่งหัดขับใหม่ๆด้วย แล้วมือมันไปบิดคันเร่งเนี่ยแล้วมันก็เข้าไปเลยอ่ะ เดิมๆครับซูซูกิครับนี่ครับโอ้ยางใหม่เอี่ยมเลย
ใส่รอใหญ่รู้ มันใส่ตั้ง50นี่
มาป๋าใส่เลยเสร็จแล้วเหรอ
เนี่ยมันกลูมันถึง เนี่ยมันกลูอุดรูใช่ไหม ร้อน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 
นี่เหรอ โอ้ย
สุกไหมล่ะ
เนี่ย
จุ่มน้ำเลย
ไป
ให้มันสุก
นี่
เออ
มาดูแผลนี่ นี่ เดี๋ยวจุ่มน้ำก่อน
ต้องชุบน้ำด้วยเหรอ
ต้องจุ่ม
ต้องจุ่มน้ำด้วยเออให้มันหายร้อนเอออ่ะ
เอากระป๋องตัดมา
พอดีเลยล้างยางให้มันเงาเงาหน่อยตา
ฮะเอากระป๋องตัดมา
แนะนำเลยนะคะใครเหยียบน็อตเหยียบอะไรอย่าเพิ่งเอาออกนะ
อะไร
เพราะว่าถ้าเอาออกยางหมดไอ
ใช่
อันตราย ยางเสียได้ใช่ไหม
หาลมเติ มลมก่อนแล้วก็แวะปะที่ร้าน
เติมลมให้
ให้วิ่งได้
วิ่งได้ก่อน
รู้ว่าแผลใหญ่หาไรแก้มหาไปก่อนพุทธแล้วมันอยู่แล้วก็แล้วตัว ไม่ได้
โอเค เอาเข้าไปคืน ประสบการณ์ก็ตามอายุครับ น่าจะ70ยัง
นะ
อ่ะ70ยังนี่
โอ้ 70 เอื้อบมาหน่อย
ยังไม่ถึง
อ๋อ
70ก็ตายแล้ว
<laughs> โอ้เย้ยังหรอก
มาเลขมันบอดเหรอ
โลกนี้ไม่ตายง่ายหรอกจตุคามยังอยู่ห้อยอยู่คอ
เอาเลขบอดว่ะ
เออ
70มันไม่มีอะไรมัน70มันบอดเลย
เย้เดี๋ยวให้ตาวิดพื้นให้ดูก่อนนะ
ไง
จะไปรบกับไอ้ส้มครกนะ
โอ้ยอย่าไปรบมันหรอก
<laughs> นี่
เรื่องน้ำลาย
เนาะ
พวกพี่บาบาอย่างนั้น
เออ
ฝากับอันนั้นไม่นั่นนะ
เอา 35พอเดอร์ป่ะ
มาหาว่าเคยกัดคนที่ไหนอะ 35บอก
ว่าจะให้ใส่เองไง
อุ้ย
ต้องมาใส่ให้
เออ
เอา ใส่เองแล้วได้เครื่องนะ
โอ้
บริการเองสิ
ทั้งวันเลยเนาะนี่
ไม่ได้หรอกก็นี่น่ะ
อืม
ก็อยู่ไม่รู้ใจกันเดี๋ยวได้ฆ่ากัน
อืม
มีดก็อยู่ตรงนี้ด้วย
เออ
อ่อนแอแล้วใครจะเลี้ยงอ่ะ
เออเอา
ลูกเต้าเขาก็มีของเขาอ่ะ
เอออันนี้เขาจีบกันหรือเปล่าเนี่ย ป้าจีบแกเหรอ
ไม่ได้จีบไม่ได้จีบป้าไม่จีบหรอกเขามีเมียเมียเขาอยู่บ้าน
อ๋อเมียอยู่บ้านไม่ใช่ปัญหานี่ล่ะ
เมียไม่หายหรอกเดี๋ยวเมียมาฟันหัวแบะ
นี่ โอเคโอเคเดี๋ยวฝากอะไรถึงนู่นไหมไอ้กัมพูชาไหม
ไม่นู่นต้องคนนู้น
ไม่ฝาก
คนนู้นบ้านเกิดเขา
นะ
ป้าอยู่นี่
อ๋อนี่บ้านเกิด
บ้านเขาอยู่
โอ้ <coughs> บ้านเกิดอยู่กัมพูชานะนี่ เออ อยู่เขมราชบ่ ตาอยู่เขมราชบ่ ไป
เชื่ออะไรมัน
<laughs>
มันจะรู้เรื่องอะไร
เออ
เรื่องคนอื่นมันรู้หมด
อืม
ผม
อืม เออมาป้ามาทางนี้มากัดกันต่อมา
ครับ
<laughs> เออ
ใช่ไหม
เออ เออ
ไม่ยอมรับอีกว่าบ้านอยู่นู่นทางนู้น
เออ
เออ คนเรานี่
อืมอืม
จะลอกคราบอยู่เรื่อยเลย
นะ อืม
เองน่าจะเอาไป
ไปไหน
นั่นน่ะเอาไปสู้กับไอ้คนพูดนี่นะ
เออ
ไปสู้อะสู้อะไรเขาจะรับตรงไหนอะก็คนไทยเขารับตรงไหนล่ะเขารับแต่พวกเดียวกัน
ดิ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ป้าไม่ใช่คนเขมรนะเขาจะรับเหรอ
เขาก็ด่าเขากลับไปนั่นนะ
บ
ด่า
อืม
ไทยใช่ไหม
อืม
เขาไปด่ามันคือ
อืม
ไปด่ามันตาคนบ้านเดียวกันหนูไม่ได้คนบ้านเดียวกับมันใช่ไหมแล้วภาษามันไม่รู้เรื่อง
อืม อืมผมมาป่ายางหรือผมมาฟังอะไรเนี่ย
ฟังไปเรื่อย นะฟังไปเรื่อย
เนาะเออ เออ เออเออ
ซื้อทะเบียนรถอ่ะ
เออ ฮะ
ก็ไปซื้อหรอก
ออกแล้ว
เมีย19
เออ เอาเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ก่อนเจอกันใหม่ครับเออเอา ครับ
จ่ายทำไมเลย